อันนี้ เป็นปุ๋ยผสมเสร็จ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเป็นปุ๋ยยูเรียอีกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเป็นปุ๋ยเม็ดละกายเป็นปุ๋ยสูตรทางบริษัทเขา สามสิบศูนย์ศูนย์นี่เป็นปุ๋ยเร่งต้น คือต้นแข็ง ใบบกองใบตั้ง
ขอตาใจเป็นโรควะใบ
นี่แหละแม่ที่บอกให้ใช้ปุ๋ยปุ๋ยตัวสามสิบนี่ต้นมันจะแข็งมันถือว่าเป็นโรคมันบ่ยุบ
ที่ ปีไก่ของแม่ เป็นใบสีผมแดงใกล้ไว้ขับธงที่แม่ว่ามัก
สโล สโลแกนเขาน่ะฟังดีมันถือว่าเขียวเข้มนะแม่มันถือว่าเขียวเข้มคือยูเรียมันถือเขียวเรื่อยๆเขียวไปเรื่อยๆแบบใบตองกล้วยอ่อนนะแต่ว่าความเขียวนี่มันสิโดนมันสิอยู่ได้โดนสโลแกนเขียวทนเขียวนานเขียวใบไม่กล่องเขียวต้านทานโรค
แม่นจ้ะ อ่ะ เออ
ถ้ายูเรียปกติเขาใส่นี่ใส่หลายใบมันสิยุบใบมันสิกองไหมมาพ่อ
เยืดผุยใบสีผม
ตัวเนี้ยเนี่ยมันใบตั้งใบบกองแต่ว่ามันมันบ่ได้เขียวแบบเข้มปึ๊ดเทียเดียวมันสิคอยไปเรื่อยๆของมันมันสิขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยหลักๆเขาคือ ต้นมันสิแข็งตัวนี้แหละ ผลดีของมันตัวนี้แหละ
นั่นแหละขอแต่ว่าจะเป็นโรคขอแม่ขอจะ
บ่เป็นโรค
อืม
ใส่ยูเรียหลายๆนี่พวกแมงมัก
เอาอัน เอาอยู่เรียกไปบ้านเรื่อยๆเนาะ
ครับแม่
ว่าเจือดผุยแล้วปั๊บ ใบสีสมเต็มทงเลยบัดนี้
อืมบานี้ยุบลงใส่หลายๆยุบพร้อมถ้าใส่ยูเรียพวกนั้น
ก็บ่มักเลยบัด
เนี่ยตัวเนี้ยต้นแข็งใบตั้งแมวไปมิแต่สิติดใจฟังลูกว่าเลยยังกลางคืนมันขึ้นจะไปลอยทงลอยทาวานมีผู้ใดจุดก็ไฟอยู่กลางหน้าแต่กว่าปุ๊บเป๊ะปุ๊บเป๊ะปุ๊บเป๊ะ จัดไปไม่ต้องห่วงเปิดบินมาจัดการให้เลยแม่
ขอแต่ว่าจะเป็นโรคใบสีสมเออ
บ่มีเป็นโรคมีแต่จิตติดใจใส่แมวมาไปแมวมาไปสิได้ถามหาอย่างเดียวเลย
ไปแล้วไป เดี๋ยว
คุณภาพตอนนี้คนใส่หลายนี่สองสามมือผมมาส่งสองสามมือผมมาส่งเลย
เฮ้คนแซวรถนั่น
ลูกค้าจากอันนี้มาส่ง
เนี่ย
ราคาราคาเป็นตะฟังกว่าหมูแม่เบิ่งเลยเนี่ยไหลปึ๊ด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 ลงมาเนี่ยมีหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทมีถูกที่สุดแล้วปุ๋ยตอนนี้
เฮ้ย
เออ ฟังเลยเขียวทนเขียวนานเขียวจนน่ารำคาญเขียวต้านทานโรค
พลังข้างบอกความมันเขียว
ปกติว่าเอ้ยหน้าข้างๆในบ้านปุ๋ยดูแล้วเขาบ่ได้ว่านจักเทีย
หัวยังได้อยากเป็นโรคใบสีส้มขึ้นมาแซงมันละ
เนี่ย สิบห้าหายี่ห้าเป็นปุ๋ยหมากแม่ช่วงนี้ใส่สามสิบตัวนี้ไปก่อน เริ่มลงมาแล้วครับปุ๋ยเริ่มลงมาแล้ว
วันนี้ป้าว่าเอายานคุยขึ้นพละ
ครับ
ที่ตา
จังสั้นแล้วเปิดเปลี่ยนจัดการเลยเลยครับ
กระถือ ปากข้างมาไปเที่ยวก่อน
ดู
มันหยังมันฟิว
ฮะ
คือมัน
แมวเงินสามสิบศูนย์ศูนย์แมวเงินปุ๋ยเริ่มต้นปุ๋ยเต็มปุ๋ย ผสม
แต่กอ
ตี
แมนครับไปหอดแม่จกวานเลยเลย
ขอจังหวัด
ตามราคาเลยพ่อเนี่ย
ดีแท้ตัว
ดีแท้เขียวทนเขียวนานเขียว
พอสอบไปเลยนี่ติ
เขียวใบตั้งเขียวใบไม่กล่องครับผมสามสิบนี่คือตัวเร่งต้น
เอ
ไปหอดนี่แม่ไม่ต้องห่วงใบบกกองใบตั้ง
เด้
เป็นยี่สิบเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่จะเป็นใน ปุ๋ยยูเรีย อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเป็นปุ๋ยสูตรละกายปุ๋ยเม็ดปุ๋ยสูตรเนี่ยก็คือทางบริษัทเขาสิเฮ็ดให้ใบตั้งต้นแข็ง
บ่บ่ใส่ยูเรียหลายดอก
บ่ต้องผสมแล้วไปฮอดแม่จกวานเลย
แม่บ่มักยูเรียอยู่แล้ว
อ่าครับผมตัวนี้แม่ไปฮอดแม่จกวานนี่เลย แมวเงินเนี่ยครับ
บ่มาต่างเฮา
เนี่ยจัดเลยพอไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพคนกำลังนิยมคนใส่หลายตอนนี้ คุณภาพครับถง ใส่แล้วแม่แม่อย่าไปรอทงรอทายยังมันขึ้นเนี่ยวันผีหลอกไม่ได้แต่กอโป๊เป๊โป๊เป๊บ่ได้ว่าไผมาจูดไม่ไฟจะนั่งโขอีหลีตัว
คันว่าดีเถอะมันว่านะ
อีหลีเนี่ยเนี่ยบ่แม่นว่า บ่แม่นว่าเพิ่งมาปุ๋ยเขาเจ้าใครปุ๋ยเขาเจ้าดีอีหลี
เด้ตัวกันนะ
แม่น คุณภาพคุณคุณภาพนี่ล้นถง
เด้
แม่ไม่ต้องไปซื้อตัวอื่นคือจังซีที่หมกไอ้ปุ๋ยสูตรไปผสมอีกตัวนี้เขาผสมมาให้เรียบร้อยแม่ไปหอดแม่จกวานได้เลย ครับ จักสอบดีพ่อมาเลยเนี่ยจัดการให้ เปิดบินมาเลยครับ
ไปเปิดเป็นใจ
ว่ายากว่ายากสามสิบเราของเขาดี